ตอนนี้มันรวมตัวไงถ้าอยากร้องเพลงกับเพื่อน
อ๋ออยากร้องเพลง
อ๋อเรียกรีบร้องก่อน
ร้องกับห้อง
ฝนก็ตกแล้ว
เพลงยัง
ทำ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 ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบอแบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่
ปาดับปาดับชัว
เล่นเฮียอะไรกันเนี่ย แม่งมากันครบเลยนะ พี่เป้า ไอ้อีท อะไรเนี่ยดาวคำมินปอยฝ้ายอะไรเนี่ย
นี่ครับ
ฮีเสดิร์ด ไอ้เฮียจะขี้ซะหน่อยขี้ไม่ออกเลย เว้ย
ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิบอแข่งใจ ไปยังไปยังไปยัง
พี่กบขี้ไม่ออก
ไปแล้วไปแล้ว
ขี่ข้าดัก